สวัสดีครับคุณผู้ชมกลับมาติดตามข่าวสารในโซนข่าว PSI กดช่องสารดีหมายเลข 99 นาวาอากาศเอกสมศักดิ์ขาวสุวรรณรักษาการกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทโทรคมนาคมแห่งชาติจำกัดมหาชนหรือ NT และนางสุนิตาบอสเซประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท SUPERNAP ประเทศไทยจำกัดได้ลงนามบันทึกข้อตกลงโครงการความร่วมมือการให้บริการศูนย์ข้อมูลและบริการแบบคลาวด์ณห้องออดิทอเรียมอาคารสโมสร NT สำนักงานใหญ่ถนนแจ้งวัฒนะการลงนามในครั้งนี้ SUPERNAP ประเทศไทยจะร่วมสนับสนุนการให้บริการศูนย์ข้อมูลและบริการคลาวด์ของ NT ด้วยมาตรฐานระดับสากล เพื่อให้สอดคล้องกับความต้องการใช้งานในด้านดิจิทัลที่เพิ่มสูงขึ้นจากสถานการณ์โควิด -19 ในช่วง 2 ปีที่ผ่านมา โดยเฉพาะการใช้งานแอปพลิเคชันต่างๆที่เพิ่มขึ้นอย่างมากสำหรับการขับเคลื่อนภารกิจต่างๆของภาครัฐ ดังนั้นความจำเป็นในการจัดเก็บจัดการและเข้าถึงข้อมูลในรูปแบบที่ปลอดภัยและมีประสิทธิภาพจึงมีความสำคัญสูงสุด
ครับก็ต้องขออนุญาตเรียนว่าปัจจุบันในเรื่องของ IDC and Cloud เนี่ย ถือเป็นเรื่องสำคัญในบ้านเรานะครับ แพลตฟอร์มก็มีเยอะเรื่องของการสืบค้นข้อมูลการส่งข้อมูลเนี่ยมันต้องรวดเร็วและปลอดภัย การขยายตัวของการใช้บริการของคนเนี่ยสังคมเปลี่ยนไปนะครับ การบริการก็ต้องเปลี่ยนไป การเก็บข้อมูลเองก็ดีไม่ว่าจะเป็น Data Center หรือ Cloud เนี่ยถือเป็นเรื่องสำคัญ สิ่งที่ บริษัทโทรคมจำกัด คือบริษัทโทรคมแห่งชาติเนี่ยคือเราได้ดูแลเรื่องนี้หน่วยงานราชการเนี่ยที่เราดูแลเนี่ยมีอยู่ เกือบพันหน่วยงาน มีระบบที่ดูแลอยู่เนี่ย3,000 กว่าระบบ เรา ดูแลไปแล้วเนี่ยเกือบ 30,000 VM เรามองว่าถ้าเรามีร่วมมือกับ พันธมิตร หรือเป็นภาคเอกชนที่มีศักยภาพเนี่ยมาทำงานเสริมส่งให้ระบบ IDC and Cloud เนี่ย รองรับการบริการประชาชนได้จะเป็นเรื่องดี เพราะว่าเรื่องของ Cloud เนี่ย หรือ IDC เนี่ยเป็นเรื่องสำคัญ ทุกวันนี้ระบบมันรวดเร็ว แล้วก็ต้องมีสิ่งหนึ่งที่เก็บไว้และปลอดภัย คือสร้างความเชื่อมั่นให้กับสังคมด้วยครับ สิ่งที่เรา MOU วันนี้เรามองว่าเราคงจะต้องมี เรียกว่าลูกค้าที่เป็นต่างประเทศ ก็จะต้องมีระบบจัดเก็บที่มีมาตรฐานสากลและสามารถรองรับได้ ซึ่งสิ่งที่เรามีที่เราสร้างเนี่ย เชื่อว่ากับการพัฒนาที่รวดเร็วที่วันนี้แพลตฟอร์มเปลี่ยนไปคอนเทนต์ต่างๆ มีมาก การเก็บข้อมูลก็ต้องเพิ่มขึ้น เราก็ยังต้องหาพันธมิตรมารองรับในสิ่งหนึ่งที่เราจะต้องรองรับลูกค้าต่างประเทศครับผมคือต้องที่เห็นชัดๆเลยก็คือการเก็บข้อมูลที่เป็นข้อมูลที่มีความสำคัญนะครับ ก็จะมีความปลอดภัย และสามารถในเรื่องของการไม่ถูกล่วงละเมิด หรือข้อมูลที่จะการใช้อยู่ที่แพลตฟอร์มขนาดนี้มีเยอะ คอนเทนต์หรือที่ใช้อยู่เนี่ยมีเยอะเราสามารถ มีระบบที่ดูแลซึ่งจริงๆเรามีอยู่ถึง 13 แห่งนะครับทั่วประเทศไทยที่เป็นของเราเองซึ่งจะรองรับในการเก็บข้อมูลไม่ให้มีผลกระทบกับการถูกโจมตีครับผม คือตอนนี้ต้องขออนุญาตเรียนว่าเราทำในทุกมิตินะฮะคอนเทนต์ตั้งแต่เรื่องของการทำแพลตฟอร์มเองเราก็มีที่เป็นพันธมิตรเรื่องของการทำการเก็บข้อมูลเราก็มีในเรื่องของการลงเป็นพันธมิตรที่เสริมส่งในเรื่องของ 5G เราก็มีในเรื่องของการที่เราจะทำโครงข่าย พื้นฐานใน พื้นที่ต่างๆที่เป็นที่ห่างไกลเราก็มีในเรื่องของการที่เราจะพัฒนาเรื่องของดาวเทียมที่เราดูแลอยู่เนี่ยเราก็พยายามจะหาพันธมิตรหรือหาคนที่มาทำงานร่วมกันให้เกิดประโยชน์ทำอย่างไรที่เราให้จะมีที่ว่าท่อเสาสาย ไฟเบอร์ออปติก เซิร์ฟเวอร์หรือ Data Center หรือโครงข่ายที่เป็นทั้งเสานะฮะหรือคลื่นความถี่ที่เรามีอยู่ทั้ง ที่เป็น มีอยู่ 600 เมกะเฮิรตซ์เรามีทั้ง 700มีทั้ง 26 กิกะเฮิรตซ์ตรงนี้นะฮะก็ต้องขออนุญาตเนี่ยว่าทุกอย่างเนี่ยเราจะต้องเอามาประมวลกันแล้วทำงานร่วมกับพันธมิตรทำยังไงให้ดูแลพี่น้องประชาชนได้ครับ